สวัสดีครับ มาแล้วครับ มาแล้วหวังหลังจากที่ว่างๆนะครับ วันนี้ก็เลยจะเอา เอาของมาอวดหน่อย แต่ว่ามันเป็นของที่มันไม่เป็นชิ้นเป็นอันเนาะ มันเป็น ของที่สะสมมาเล่นๆ ไม่ได้เล่นๆหรอก มันก็ สะสมมาเรื่อยๆนั่นแหละ อ่า เรามาดูกันนี่ อันนี้เป็น อันนี้ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะเห็นไหมเนาะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจหนึ่งอย่าง ผมก็ยังไม่ได้ใช้นะ นี่ อันนี้จะเป็นรูปอันนี้เลย ผมพลิกให้ดูนะ อ่า อันนี้คือหนึ่งชิ้นแล้วเป็นพวงกุญแจนะครับ หนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็น ขอโทษนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญ เหรียญจากกีฬาเนาะ นี่ จากกีฬาอะไรผมไม่แน่ใจ ผมน่าจะลืมเอากลับบ้าน ผมเลยเอาไว้นี่ นี่มีสามเหรียญ นี่ อันนี้ด้วย อ่า เป็นเหรียญนะครับ ที่ได้มาจาก น่าจะเป็นกีฬานักเรียนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทุกคน ต่อไป อันนี้ก็เป็นเหรียญเหมือนกัน โอ้ มีสี่เหรียญเลยนี่ นี่นะครับ อันนี้เหรียญ อ่า ผมจะเอามาโชว์ให้ทุกคนดู อันนี้คือตัวนกเนาะ นก อันนี้นกนี่น่าจะ อุ๊ย โอ้โห เกือบแตกนะครับทุกคน อันนี้นกมี เพื่อนซื้อมาฝาก ไม่แน่ใจว่าเขาไปไหนมาแล้วเขาก็ซื้อมาฝาก อันนี้คือมันต้องเอาไปใส่น้ำ ให้มันมีน้ำอย่างนี้แล้วก็เป่า แล้วมันจะมีเสียงนกเนาะ ให้ฟัง แต่ถ้าเราเป่าไม่มีน้ำมันก็จะ เนี่ยมันก็จะดังแบบนี้นะ แต่ถ้าเราไปใส่น้ำมันก็จะมีเสียง นี่เป็นตัวนกเนาะ นี่น่าจะเห็น แต่ผมพลิกให้ดูให้ทั่ว น่าจะเห็นนะครับ นี่ อันนี้เป็นซูมระยะใกล้เลย เอาเอาไว้ตั้งไว้กับตัวเลย อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจเหมือนกัน นี่กิ้ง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 นี่ อันนี้ อันนี้นะ อันนี้นะครับ เป็นพวงกุญแจเลยนี่ ที่ของที่ผมสะสมเอามาโชว์เนาะ เอามาโชว์เล่นๆ เอามาทักทาย อันนี้คือ เข็มกลัดจำได้ไหมว่า อ่า เมื่อครั้งหนึ่งเป็นเข็มกลัดโบเนาะ เมื่อครั้งหนึ่งที่ อ่า ในหลวงของเรา อ่า สวรรคต ตอนนั้นอะที่เขาฮิตกันกัน ที่เขาฮิตกันเนาะ ตอน อ่า ผมก็ไม่มีโบ ก็เลย อันนี้น่าจะเป็นทางโรงเรียนเขาน่าจะเอามาแจก เป็นเข็มขัด เป็นโบสีดำ เป็นโบ ที่เอาไว้ติดอะเนาะ อ่า ที่เราต้องใส่ตอนในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านสวรรคตก็ พอจับอันนี้ทีไรก็นึกถึงท่านเลยนะครับ อันนี้เป็นเข็มกลัด อันนี้น่าจะเห็นเนาะ อ่า เข็มกลัด อันนี้ก็ มีคน มี มีแขกเขาให้มาหรือฝรั่งที่ไหนให้มานี่แหละ เป็นพวงกุญแจเนาะ อันนี้นี่ผมจับพลิกด้านหนึ่ง นี่เป็นของสะสมผมเหมือนกันนี่ อันนี้ อ่า เอามาดูให้โชว์ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจ ยังไม่ได้แกะออกจากห่อเลย ก็ โอ้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่อันนี้เป็นรูปตัว G นะ ถ้าจะไม่ผิดเป็นพวงกุญแจเหมือนกันรูปตัว G แต่นะครับ ผมจับพลิกให้ดีๆ นี่ น่าจะใช่นะ เป็นพวงกุญแจรูปตัว G อันนี้เพื่อนก็ซื้อมาฝาก ตอนที่เขาไปกีฬาหรือไปไหนนี่แหละ เป็นพวงกุญแจรูปตัว G เลย อันนี้ของผมเองที่มันยังหลงเหลืออยู่ อ่าที่ผมไปซื้อมาจากมาเลเซีย คืนนี้น่าจะยังหลงเหลืออยู่ ติดอยู่ ติดมาอยู่ น่าจะใช่นะครับ อันนี้ก็เป็นของผมเองเหมือนกัน ยังหลงเหลืออยู่ให้เห็นอยู่ นี่อันนี้ผมซื้อมาเอง แต่ว่าไม่ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้มันเป็นสะสมทางใจ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เป็นน่าจะเป็น อ่ารูปอะไรสักอย่าง ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะทุกคน <laughs> อันนี้คือแมวนี่น้องแมว น้องแมว มีเสียงด้วย นี่น่าจะเป็นน้องแมวนะ เห็นเพื่อนบอกเพราะเพื่อนเป็นคนซื้อมาให้ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม แต่ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะครับ มันเป็นกระดิ่ง กระดิ่งน้องแมว นี่นะครับ เอามาให้ดู อ่า นี่นี่แมว น่าจะเห็นนะครับ เป็นน้องแมวเลย เอาให้ดู อันนี้ก็น่าจะเป็นเข็มกลัดอีกเหมือนกัน ไม่แน่ใจเข็มกลัดอะไรเนาะ หรือว่ามีเข็มกลัดสองอัน ผมไม่แน่ใจ อ่า อันนี้เป็นกระดิ่งหลุดออกมาจากอันไหนไม่แน่ใจนะครับ อันนี้จะเป็น อ่า เดี๋ยวผมเอาให้ดูแป๊บนึงนะ มันเล็กมาก ผมไม่แน่ใจเห็นไหม นี่เป็นเข็มกลัดที่ผมเก็บไว้เหมือนกัน พอดีผมไปบริจาคเลือดมา ผมก็ได้นี้มาเป็นเข็มกลัด นี่ อ่า ผมเอาให้เห็นนานๆหน่อย มันเล็กหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจมันจะเห็นไหม เป็นเข็มกลัดนะครับทุกคน ก็บางอย่างเนาะผมก็สะสมไว้ มันก็จำได้บ้าง จำไม่ได้บ้าง มันเป็นแบบ อ่า เหมือนของสะสมทางใจแล้วกันเนาะทุกคน ก็เป็นของสะสมที่ อ่า บางทีเราก็ลืมไปแล้วอะไรเงี้ย บางทีเราก็จำได้นะ ออกมาดูเราเราก็จำได้ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนที่ติดตู้เย็นนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นที่ติดตู้เย็น นี่ นี่น่าจะเป็นที่ติดตู้เย็นหรืออะไรนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจเหมือนกัน เพื่อนให้มาหรือได้มาจากไหนนี่แหละ เป็นพวงกุญแจไม้ นี่ อ่ะ น่าจะเป็นด้านนี้ ด้านนี้เขาน่าจะมีรูปนี่นะครับ เนี่ย ด้านนี้ไม่แน่ใจเป็นพวงกุญแจรูปอะไร ก็เป็นของสะสมทางใจนะนำมาอวด ไม่ใช่นำมาอวดหรอก นำมาบอกเล่าเก้าสิบกัน ให้ได้ ให้ทุกคนเนาะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะของสะสมผม อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวงกุญแจครับ พวงกุญแจรูปการ์ตูนรูปอะไรพวกนี้ โอเคก็มาทักทายให้หายคิดถึงนะครับ ทุกคนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปจะมาทักทายเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ